วันนี้เรามีสาระความรู้เกี่ยวกับการทำปาท่องโก๋มาฝากค่ะ ปาท่องโก๋เป็นอาหารยอดนิยมที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารมื้อเช้า หลายคนมักจะรับประทานพร้อมกับโจ๊กอุ่น หรือคู่กับกาแฟ เทคนิคและขั้นตอนการทำปาท่องโก๋ การทำปาท่องโก๋ ถ้าต้องการให้ได้แป้งที่กรอบมากๆ ต้องใช้แป้งขนมปังตรายานอวกาศ เมื่อเวลาทอด แป้งจะพองตัวและกรอบได้นาน การนวดแป้งให้ได้ปาท่องโก๋ที่พองฟู คือใส่ส่วนผสมของแห้งลงในภาชนะ โดยค่อยๆเทน้ำเย็นลงไปทีละน้อย สลับกับการนวดด้วยมือแบบหมุนวนไปรอบภาชนะ ตะล่อมแป้งให้เข้ากัน โดยใช้แรงจากนิ้วดันทีละน้อย ข้อสำคัญคือไม่ควรใช้ฝ่ามือกดแป้งแรงเกินไป เพราะจะทำให้แป้งอัดตัวแน่น เมื่อทอดจะไม่พองฟู จากนั้นใส่ไขมัน นวดต่อจนไขมันเป็นเนื้อเดียวกันกับแป้ง จากนั้นพักไว้อีก 3-4 ชั่วโมง แป้งก็จะได้ที่ฟูขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากนั้นโรยแป้งนวลไว้ที่โต๊ะที่จะใช้คลึงแป้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแฉะและติดมือหรือโต๊ะ การคลึงและตัดแป้งควรให้แป้งบางเท่าๆกัน เวลานำไปทอดแป้งจะได้สุกสม่ำเสมอกันทั้งชิ้น การแตะน้ำควรแตะบริเวณตรงกลางชิ้น และควรแตะที่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งแล้วประกบกัน เวลาทอดส่วนที่ไม่ติดน้ำก็จะกางออกสวยงาม การทอดปาท่องโก๋ควรทอดด้วยไฟปานกลาง แต่น้ำมันต้องร้อนจัด เมื่อหย่อนแป้งลงไปประมาณ 3 วินาที แป้งจะเริ่มลอยตัวขึ้นมา หากทอดในน้ำมันร้อนเกินไปปาท่องโก๋จะมีผิวเข้ม ขรุขระ ถ้าไฟอ่อนเกินไปปาท่องโก๋ก็จะกระด้างและอมน้ำมันเมื่อนำปาท่องโก๋ขึ้นจากน้ำมันต้องวางกระจายกันไม่ควรวางให้ซ้อนทับกัน เพราะจะทำให้ปาท่องโก๋ไม่กรอบและอมน้ำมันค่ะ รู้เทคนิคแบบนี้แล้วอย่าลืมนำไปลองทำกันดูนะคะ เราก็จะได้ปาท่องโก๋ที่กรอบนอกนุ่มใน ไม่อมน้ำมันแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM